ได้เล่นเป็นคนที่สอง
Double
12 ตกพื้นที่พิเศษ
11 Double
10 ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง
สร้างแลนด์มาร์ค
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค
หยุดพักก่อนนะ
สร้างแลนด์มาร์ค 11
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
3 เสี่ยงดวง
สร้างแลนด์มาร์ค Double
2 สร้างแลนด์มาร์ค
เปิดพิธีมอบรางวัล
ตกพื้นที่พิเศษ ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
Double
2 ตกพื้นที่พิเศษ
เปิดพิธีมอบรางวัล สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ใช้การ์ดป้องกัน
ใช้การ์ดป้องกัน
ไม่นะ
11
เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ทีมมอบรางวัล
เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้การ์ดป้องกัน
ไม่นะ ตาฉันแล้ว 2ไม่นะ
ไม่นะ
โหยเกือบชนะแล้วเสี่ยงดวง เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค
Double
12ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
Double
เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้การ์ดป้องกัน
7เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ไม่นะ
โชคไม่เข้าข้างเลยอ่ะ
โหยเกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
Double
6สร้างแลนด์มาร์ค
Double
2ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
3
ตกพื้นที่พิเศษ
Double 4
ตาฉันแล้ว
Double 4
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค 10 สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ สร้างแลนด์มาร์ค 5ไม่นะ สร้างแลนด์มาร์ค
ตาฉันแล้ว
Double
2ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค Double
2ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค 8ไม่นะ
ว้า
ดวงไม่ดีเลยวันเนี้ย เฮ้ย เกือบชนะแล้วเชียว